สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการเดินทางมามจธครับโดยพี่วินมอเตอร์ไซค์ครับผม
เงินด้วยหนูเงินเงิน
เออเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์พี่วินก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งดีๆกันนะครับพี่ไปกันพี่ครับผมคำถามแรกนะครับมีอยู่ว่า
ว่าว่าว่า
เฮ้ย
เป็น เอ็มซี
เอฟซี โอ้โห เอฟ ซี เก่าด้วย
เอ็ม ซี เก่าครับ
โอ้พี่คือคำถามแรกนะครับมีอยู่ว่าเออเขาว่ากันว่านะครับพี่วินเนี่ยเอ่อรอบรู้สถานที่ในมจธ
ถูกครับ
จริงนะครับ
ขับมาเป็นยี่สิบปีแล้วครับ
ข่าวยี่สิบปีแล้วพี่แต่แต่พี่อายุเท่าไหร่
ก่อนน้องจะเกิดอีก ยี่สิบเอ็ด
<laughs> อ่ะพี่เขาบอกว่าพี่อ่ะรอบรู้จริงๆอ่ะอย่างตึก
ครับ
ซี บี หนึ่งอะครับที่ไหนอะพี่
ซี บี หนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนบอกให้พี่ไปไปจอด ซี บี หนึ่ง พี่ก็จะขับไปจอดที่แถว
ครับ
เอส ซี ยู
เอ่อ เอชซี
เอ่อ
ยู อ๋ออ๋อ
ใช่ครับ ลุงหนุ่มอะไรครับ
อ่าแถวนั้นโอเคแล้วตึก เอ็น เจ็ด อะพี่
เอ็น เจ็ด เนี่ยครับ เป็นตึกแลบของวิทยาศาสตร์เอ้ย
เฮ้ย
ก็จะขับขับเข้ามาทางหน้ามอใช่ไหมครับเข้าไป
แล้ว อ่าครับ
เลี้ยวไปทางฝั่งโน้นก็จะเจออะไร
เจออะไรอ่ะ
สนามเปตองเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ขับตรงไปเลย ถูกต้องครับ
รอบรู้นะครับรอบรู้เดี๋ยวบอกเส้นทางการเดินด้วยแล้วอีกที่หนึ่งอ่ะพี่ขอขอ
ถูกครับ
make sure เลยก็คือเอ่อเอ่อหอห้องสมุดห้องสมุด
ห้องสมุด อันนี้ไปได้หลายทาง
ไปได้ละทาง
จะไปขวาซ้ายได้หมดอ่า
อ่า
แต่ถ้าห้องสมุดเนี่ยอยู่ใกล้กับ เอ่อ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศอ่า
อ่า
หรือว่าแบบ แอล เอ็กซ์ อะไรเงี้ยตรงนั้น
เอาพวกเอ็กเอ้ยรู้รอบรู้จริงๆนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
พี่วินครับแบบว่าก่อนที่เราจะเข้ามอได้เนี่ยคือเราต้องสวมอะไรนะพี่
ครับ โอ้ย อันนี้สำคัญมากน้อง
อ่ะครับ
คือถ้าเกิดว่าคนข้างหลังพี่ที่บรรทุกมาไม่ใส่หมวกเนี่ย
อ่ะ
ยามไม่ให้เข้าเลย
ยังไม่เข้าเลย
ไม่เข้าเลย คือเขาเขาอดทนมาก เขายืนตรวจเยอะเลยคน
<laughs> ก็คือนะครับทางมจธนะครับเป็นห่วงความปลอดภัยของนักศึกษาใครที่ใช้รถจักรยานยนต์นะครับต้องใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งที่เข้าในมหาวิทยาลัยนะครับผมเรื่องสุดท้ายนะพี่ก็คือการเดินทางเข้ามาในมจธเนี่ยเสียค่าบริการกี่บาทครับ
ใช่ครับ โห จริงๆก็เท่ากันหมดนะครับ ถ้าเข้ามหาลัยมาก็ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ใช่ แล้วสามารถสแกนจ่ายได้ด้วย
โหสแกนจ่ายก็ได้
ใช่ครับ
เมื่อเมื่อก่อนนี่ผมคิดว่าแบบต้องใช้แค่เงินสดอย่างเดียวแบบต้องไปถอนตังมา
ไม่ไม่จริงไม่จริงเลย สแกนได้ครับ
สแกนได้อือหือสุดยอดพี่ก็โอเคขอบคุณพี่วินมากๆครับสำหรับการสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับก็เอ่อผมอยากจะขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันรณรงค์ใช้เอ่อรถสาธารณะกันมากขึ้นนะครับเพื่อลดการแออัดของการใช้รถในมจธนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนะครับเป็นผลดีต่อโลกด้วยครับวันนี้ขอบคุณพี่วินมากๆครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับไปเสร็จละ
เฮ้ย มันยังไม่จ่ายตังค์นี่หว่า